สวัสดีครับ วันนี้น้อง Tammy ทานข้าวกับไข่ดาว วันนี้ใครทอดไข่ดาวให้คะ ป้าทิมทอดไข่ดาวให้วันนี้ไข่ดาวอร่อยไหมคะ อร่อยมากเลย โอ้อร่อยหรือว่าหิวคะ อร่อยใช่ไหมคะโอ้โหวันนี้ Tammy กินข้าวอร่อยเลยดูสิ Tammy เพิ่งตื่นนอนมานะเนี่ย ตื่นนอนมาก็หิวเลย กินข้าวไข่ดาวอร่อยเลย กินข้าวค่ะเดี๋ยวพ่อปรบมือให้นะคะ Tammy เก่งมากเลย ตักข้าวทานเองได้ด้วย
โอ้ยไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงค่ะทีวีฉัน
Tammy ทานข้าวเก่งจังเลย ดูสิข้าวใกล้จะหมดอยู่แล้ว แสดงว่าไข่ดาวอร่อยแน่เลย ไข่ดาวอร่อยแน่เลยเนี่ย ไข่ดาวอร่อยแน่ๆเลย พ่อทอดไข่ดาวอร่อยแน่เลยใช่ไหมคะ ไหนลองกดไลค์พ่อหน่อยสิคะ กดไลค์เยี่ยมเลย โอ้โห เก่งมากเลยพ่อทำไข่ดาวอร่อยหนูกินให้หมดนะคะ โอเคไหมคะ โอเคค่ะ ยังคะ
ยังค่ะ
ยังค่ะ โอเค ทานอีกค่ะ ทานข้าวเยอะๆ จะได้โตเร็วๆนะคะ
ทีหลังจะโจ๊กกับอะไรทีหลังจะโจ๊กกับอะไรเร็วๆเร็ว
ตักข้าวใส่ปากเลยค่ะ
ๆที่มึงเป็น
เดี๋ยวลองกินลองทานข้าวให้ท่านผู้ชมดูสิ เร็ว